<coughs> สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู สมเด็จบางขุนพรหม พระองค์นี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ พระประธานครับ ตรงนี้สวยครับสวย หนาครับ สมบูรณ์ครับ สวยสมบูรณ์ ข้างหลังจะมี รอยปั๊มตา ปั๊มตาวัดใหม่ อมตรสครับ แต่กูปีพศสองพันห้าร้อย แต่องค์นี้ตาจะจางๆ จางๆไปแล้วครับ ด้วยอายุความเก่า เรื่องปั๊มมาแล้วหกสิบหกปี นี่ปั๊มปีสองพันห้าร้อย นี่กราบกความเก่า อันนี้ขูดไม่ออกนะครับล้างไม่ออก แข็ง แข็งเป็นหินนะครับ ข้าง รอยปีรอยแยก ห้องนี้สวยสมบูรณ์ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ ความเก่าถึงยุค เนื้อหา ไม่ต้องพูดถึงครับ ครับกูเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เป็นเนื้อเดียวกันครับ องค์พระแล้วครับล้างไม่ออกนะครับอย่างนี้ ล้างไม่ออก ฝังเข้าไปในเนื้อครับ ขององค์พระแล้วครับ เนื้อถึงยุคจะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อถึงยุคแท้ๆครับ จะมีแคลเซียมขาวๆนะครับเป็นกระดูกกระดูกเหมือนฟันคนนะครับตรงนี้ ซึ่งพระ อายุไม่ถึงไม่สามารถทำได้ครับ เจ๊ทำไม่ได้ ต้องธรรมชาติสร้างสรรค์เท่านั้นครับถึงจะ ถึงจะเป็นแบบนี้ได้ครับ รอยผีรอยแยก เจ๊ทำให้สกปรกได้ครับแต่ทำให้ เก่าเนื้อถึงอย่างนี้ไม่ได้ครับ นี่คราบหนังกระเบนตรงนี้ เก่าๆอย่างนี้หาดูยากครับ ส่วนมากก็มีแต่ไม่เก่า ห้องนี้สวยครับคลาสสิก มีความเป็นธรรมชาติครับ มีชีวิต สวยสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้ครับ คราบโกก็ไม่หนา มี ปรับปลายเล็กเล็กน้อยครับคราบโก ก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ